ไก่ขันหรือนาฬิกา ความรวยจนปัญหามาปัญญามีตามสูตรถูกถ้วนถี่ถึงฟังคิดถามจดอภพล AHPL พูดจริงก็ว่าจริงใช่ก็ว่าใช่ไปให้สุดปลายแผ่นดิน ติดตามด้วยช่วยกันแชร์มิตรสหายก็มีความรักทุกเวลาส่วนพี่น้อง ก็เกิดมาเพื่อช่วยกันยามทุกข์ยากซาเลมอาณาจักรแห่งรัก พระคัมภีร์ ปฐมกาลบทที่1ทั้งบทข้อที่2ข้อที่1ถึง3คือ Passive Income โลกใบนี้สร้างมาด้วยระบบนี้ เริ่มจากไม่มีอะไร ในการเนรมิตสร้าง จนสร้างมนุษย์ ดูแลทุกอย่าง แล้วพระเจ้า ทรงพัก การงาน ขายแรงพวกอยู่รอดปลอดภัย ใช้สูตรนี้ทำตามสูตรที่ตัวเองมีตามความคิดที่ตัวเองทำไม่ผิดมนุษย์เป็นสิ่งที่พระเจ้าทรงสร้างถูก แต่ไม่ได้ขายแรงขายทีละยี่ ก็ต้องผลิตชิ้นงานลูกขายแฮมเบอร์เกอร์ ต้องทำแฮมเบอร์เกอร์เป็น ถ้าจำเป็นเงินก็ ถูกท่วนดีถึงฟังคิดถามจบสูตรมันมี ฟังก็ไปดูฟังคนทำแฮมเบอร์เกอร์ยังไงก็คุยกันเรื่องแฮมเบอร์เกอร์มันก็จะเข้าสมองแล้วมันก็จะปังแล้วก็จะมาทำเป็นแฮมเบอร์เกอร์ของกูทันที สูตรกู โอ้คนชอบก็มาคนที่ไม่ชอบก็บอกไม่ดี ฟังคิดถามจบถูกท่วนทีถึงเพราะฉะนั้น สูตรของ คนเริ่มต้นจากเวลาบวกกำลังบวกปัญญาเท่ากับค่าของชีวิต คนมีวิธีคิด พอมันคิดมันก็ไปส่งผลผลิต คือการดำเนินชีวิตคน เราเป็นคนยังไง ความฝันเราจะบอกเราแล้วมันจะพ่นออกมาทางวจี เรารู้ได้จากพระคัมภีร์บทเนี้ย สองบท บทที่หนึ่งทั้งบทและก็บทที่สองข้อที่1ถึง3ถ้าเราอ่านนี่ดีๆแล้วเราเอามาตรฐานนี้เทียบแล้วเป็นความรู้สึกของเราเราวันนี้เราอยากจะเป็น passive income ถูกไหมลูก
ครับ
ความฝันเธอ ไม่ต้องทำงานแต่มีรายได้ ไม่ใช่ไม่ทำนะครับทำเสร็จแล้วเหมือนที่พระเจ้าทำพระเจ้าไม่ได้ทำนะครับพักผ่อนการงานพระเจ้าทำเสร็จแล้วหน้าที่จากนี้ไปเป็นหน้าที่ของมนุษย์ที่จะต้องดูแล เป็นหน้าที่ของมนุษย์ที่ต้องดูแลโลกใบนี้ นะเราจะขึ้นบทที่2ข้อที่4ไปจนทั้งหมดทั้งเล่ม ได้ไม่ได้ นั้นอยู่ที่ว่าเราเข้าใจตรงนี้ไหมและไอ้เข้าใจตรงนี้มันก็ไม่ได้เข้าใจเหมือนกันทุกคนที่ แต่เวลานี้ที่บ้านหลังนี้บ้านลิเดีย มีเป้าหมายที่จะเคลียร์ ที่จะทำ passive income ตามสูตร ถูกท่วนทีถึงความคิดถามจด เริ่มต้นจากในมือเท่าที่มี ดำเนินชีวิตอย่างมีวินัย และเราก็ได้มา แล้วก็เติบโตขึ้นไประดับหนึ่งแต่ว่ายังไม่ถึงผลลัพธ์ที เราจึงมาทำความเข้าใจในการศึกษาพระคัมภีร์บท ปฐมกาลบทที่1ข้อที่2ถึงข้อ บทที่ปฐมกาลบทที่1ข้อที่
หนึ่ง
ไม่ใช่ปฐมกาลบทที่1ทั้งบทข้อที่2ถึงข้อที่3ที่พูดถึงตอนพระเจ้าทรงพักผ่อน พระเจ้าทรงหยุดพักการงานทั้งสิ้นของพระองค์ แล้ว ทำไมถึงทำได้หรอเพราะมนุษย์ไงพระเจ้าสร้างไว้ให้ดูแลโลก เพราะฉะนั้นถ้าเราจะเป็น passive income เราก็ต้องสร้างครับ สร้างคนเราสร้างไม่ได้ครับเราไม่มีสิทธิ์สร้างคน นะ เราซ่อมคนครับเราจะซ่อมคนยังไงเราซ่อมคนที่มีความฝัน วันนี้ที่มานั่งตรงนี้มีความฝันอะไรกันอ่ะถามคำถามแรกลุจยาเธอมีความฝันอะไรที่มานั่งลงตรงนี้
อยากมีร่างกายที่แข็งแรง
เพื่อ
มีเวลารับใช้พระเจ้า
เป็นความฝันเพื่อมีเวลารับใช้
มีเงินมากมายเพียงพอในทุกๆอย่างอย่างยักษ์สันแน่นพูนล้น
เพื่อ
เพื่อพระเจ้า
พระเจ้า มีความฝันอะไรอีกไหมนอกจากนี้
ไม่มีแล้วค่ะ
สองอย่างนี้มันทำง่ายนิดเดียว เริ่มต้นจากสิ่งที่เรามีอยู่ในมือ แต่ถ้าว่า เราบอกว่าเราต้องรอต้องมีเครื่องออกกำลังกายก่อน เราถึงจะออกกำลังกายไอ้พวกจับจด จะท้อไอ้คนนั้นออกได้ดีพ่อมันรวย ไม่เลย วันที่พระเจ้าสร้างในวันแรก โลกใบนี้ทั้งใบเป็นยังไงไม่มีอะไร แล้วเราควรคนที่พระเจ้าสร้างนึกเกิดมาได้อยู่อย่างเงี้ยเนี่ย เราจะเอาความคิดไหนไปเถียงกับพระเจ้าที่มึงเป็นตัวเป็นตนอยู่ยุคนี้กูสร้างมานะพระเจ้าว่า มาจากไม่มีอะไรนั่นในปฐมกาลบทที่1ไง แล้วมึงบอกว่ามึงจะมีร่างกายที่แข็งแรงมึงรออะไร รอเครื่อง ยกน้ำหนัก รอเพื่อนมาชวนไป อ๋อ ก็รอต่อไป ก็ง่ายๆแค่นั้น แต่ถ้าเราเริ่มจากสิ่งที่มือในมือมีและทุกคนมีเท่ากันคือเวลา เฮ้ย เวลาไหนดีว่าออกกำลังกายเราคิดสุดความคิดของเรานะก็ไปพบว่าอ๋อเวลาที่ออกกำลังกายคือเวลาที่ปอดกำลังขยายตัวใหญ่ แล้วถ้าเอาเวลาเขาจะไปร่างกายเราต้องการออกซิเจน และออกซิเจนมันมีมากตอนไหน เราบริหารเวลาที่ดีที่สุดแล้วเราไปเอาเวลาที่ดีที่สุดเวลาที่ดีที่สุดคือเวลาตี 4ถึงตี 5ก่อนดวงอาทิตย์ขึ้นเพราะต้นไม้มัน กำลังที่จะ ผลิต ออกซิเจนมันจะเปลี่ยนจากการเอาผลิตคาร์บอน มากลายเป็นผลิตออกซิเจนในช่วงตอนกลางวันตอนกลางคืนมาผลิตคาร์บอนไปอยู่ใต้ต้นไม้ไม่ได้นอนไม่ได้ แต่ก็นอนได้แหละเพราะว่ามันมีออกซิเจนอยู่นั่นแหละแต่ว่าออกซิเจนจะมีน้อยในตอนกลางคืนใต้ต้นไม้ เราฉลาดไหมเราต้องฉลาดโอ้ตื่นแต่เช้าเราก็ต้องจัดการเพื่อที่จะบริหารเวลาเพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการออกซิเจนมากแล้วเราได้เวลามากเราก็ใช้เวลาน้อยเวลาที่เหลือเราก็ไปไล่ล่าเงินตรา มันอยู่ที่ความฉลาดความเฉลียวในการคิด เพราะฉะนั้นมันจะได้มา โอเคนะ เธอมีเป้าหมายความฝันยังไงที่เธอมานั่งลงตรงนี้เสียมอส เธอรู้ยังว่าเป้าหมายความฝันกับนิมิตกับความปรารถนาความอยากมันแตกต่างกันยังไง
ครับ
แตกต่างกันยังไงความอยากความปรารถนานิมิตและก็ความฝัน
ความอยากคืออยากได้
อยากได้เพื่อกู
ส่วน
นะ อยากได้เพื่อกู คนอื่นไม่เกี่ยว อยากกินอยากนู่นอยากนี่อยากคือเพื่อกูเพื่อตัวฉันคนเดียว และความปรารถนาล่ะ
ความปราถนาคืออยากครอบครอง
อยากครอบครอง เพื่อใคร
เพื่อตัวเอง
นั่นก็ความอยากอีก ถ้ามันความอยากความฝันความปรารถนานิมิตมันมีอาการเดียวกันหมด แต่ขนาด ใหญ่น้อยแล้วแต่ใจคน แต่มันจะพ้นจากความอยากไปมันต้องใส่คำว่าเพื่อเข้าไปด้วย ความปรารถนาเพื่อใคร พวกเพื่อนเพื่อคนที่นู่นนี่นั่นนะ คิดถึงแต่คนเหล่านั้นแหละ นักปรารถนา อยากอยู่ใกล้ ฮะ แต่ถ้าว่าเพื่อพ่อเพื่อแม่เพื่อลูก เพื่อคนที่เรารัก เพื่อผู้มีพระคุณความฝันครับ สามารถจะแยกออกได้เลยมันคนที่มีความปรารถนาความฝันหรือความอยากหรือนิมิตถ้าเพื่อสังคมเพื่อเปลี่ยนแปลง นะคือนิมิตครับ เพราะฉะนั้นใส่คำว่าเพื่อลงไปความปรารถนาเพื่อใครเราจะรู้เลยคนนี้มันอยู่เพื่อใคร มันเห็นคุณค่าใครมันอยู่เพื่อคนนั้นแหละ และการเห็นคุณค่ากับการไม่เห็นคุณค่าอาการมันออกมาไม่ใกล้กันเลยนะห่างกัน คนละขั้วทั้งมืดและก็สว่าง รัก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 ตอนที่ฉันให้โอ้ยดีเย็นเนี่ยรักพ่อมากแต่ฉันบอกว่าไม่ กูจะทำขึ้นเสียงมาไอ้หาศัตรูกูในวาแบบเนี้ย นี่เข้าใจหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวเนี่ยเพิ่งไปตัดสินอย่างนั้นเพราะถ้าศัตรูต้องฆ่าทิ้ง แต่ถ้ามันเข้าใจผิดก็ค่อยสอนมันไป หลายๆเรื่องคิด เพราะฉะนั้นมันดูที่เพื่อทั้งนั้นเลย เกิดจากความอยาก อยากเหมือนกันทั้งหมดเลยอยากเพื่อเพื่อนอยากเพื่อแม่อยากเพื่อพ่ออยากเพื่อสังคมอยากหมดเลยแต่จะเปลี่ยนคำว่าอยากทันทีถ้าอยู่เพื่อเพื่อนปราถนาดี ถ้าอยู่เพื่อพ่อแม่ความฝันอยากให้พ่อให้แม่สบาย ถ้าอยู่เพื่อสังคมอยากจะเปลี่ยนแปลงผมเชื่อว่าสังคมคนดีจะได้ จะเกิดขึ้น อันนี้ คือนิมิต เพราะฉะนั้น เข้าใจยัง เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้ค่อยมาตอบคำถามว่าแกฝันอะไรแกปรารถนาอะไรแกอยากอะไรแกเป็นนิมิตอะไร แกไปหาคำว่าที่ชีวิตอยู่ทั้งหมดเนี่ยแกทำเพื่ออะไรก่อน ยายตอบก็ตอบไม่ได้เพราะแกไม่เข้าใจแกตอบผิด เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้ถามอีกเรื่องแบบนี้ วันนี้ก็มีแค่นี้นะเกินเวลาไปนิดหนึ่ง1 นาทีขอโทษที
เอเมน